วันนี้อากาศดีๆนะครับ ฝนเพิ่งตกไปเมื่อคืนทำให้อากาศไม่ร้อนมาก ว่างๆจากการ ไม่ได้เดินทางร่วมกับคณะก็จะพาเราทั้งหลายได้ไปอีกหนึ่งสถานที่ที่ยังไม่ได้ถ่ายทำให้ทุกท่านทั้งหลายนั้นได้รู้จักนะครับ ตอนนี้เรากำลังวิ่ง เลียบเลาะ ริมฝั่งแม่น้ำนิรัญชรา ซึ่งอยู่ตรงกันข้าม กับต้นพระศรีมหาโพธิ์ เป็นถนนสองเลนนะครับ ซึ่งปัจจุบันนี้รถใหญ่รถบัสสามารถที่จะเดินทาง มาเส้นทางนี้ได้ เราจะเลี้ยวซ้าย อีกสักครู่หนึ่งนะครับจะไปถึงสถานที่สำคัญนั่นก็คือ สัปดาห์ที่ห้า ของสถานที่เสวยวิมุตติสุข ซึ่งพระพุทธองค์นั้นได้เสด็จมาที่แห่งนี้เนี่ย ถึงสามวาระ สามเหตุการณ์ ซึ่งแต่ละเหตุการณ์จะเป็นอย่างไรเดี๋ยวเราจะไป ถึงสถานที่นะครับ คลิปนี้จะทำเป็น อี พี หนึ่ง สอง สาม หนึ่งก็คือ ก่อนที่พระองค์จะตรัสรู้ สอง หลังจากตรัสรู้ นะครับ แล้วก็ สามก็คือคลิปของการเดินทางแล้วก็แนะนำสถานที่ให้รู้จักว่าภายในมันมีอะไรมั่ง สองฝั่งถนนนะครับก็จะมี ผักที่ชาวพุทธคยา ปลูกขายในรัฐพิหารนี้ส่วนใหญ่ก็จะมีอาชีพเกษตรกรรม ก็จะปลูกผัก ส่งออกแล้วก็ขาย ตอนนี้เราผ่านหมู่บ้านเล็กๆนะครับ ขวามือนี่มีสวนสนุก หน้าร้อนคนอินเดียก็มาเล่นน้ำกัน จะถึงแล้วนะครับด้านหน้าซ้ายมือเดี๋ยวเราจะเลี้ยวเข้าไป เพื่อให้ทุกท่านที่จะไม่เคยเดินทางมาครับจะได้รู้จักเส้นทางด้วย ส่วนใหญ่คณะ มาไหว้พระที่พุทธคยา ก็จะไป สองที่หลักๆหนึ่งก็คือต้นพระศรีมหาโพธิ์ สองสถูปบ้านนางสุชาดา น้อยคณะนะครับที่ จะมาที่ต้นไทรอัชปรานิโคตจะจะเลี้ยวซ้ายนะครับตรงไปก็ได้นะครับตรงไปแล้วก็ไปเลี้ยวซ้ายข้างหน้าก็ได้ เส้นนี้ก็จะผ่านวัดเขมรนะครับ อยู่ขวามือนี้ เดี๋ยวเราไปดูกันว่า ปัจจุบันนั้นมีอะไรมั่งนะครับ ผ่านหมู่บ้านเล็กๆนี่ครับบ้านคนอินเดีย ที่เคยกล่าวในคลิปก่อนนะครับว่ารัฐพิหารเนี่ยได้รับการ กล่าวขานว่าเป็นรัฐที่ยากจนที่สุด บ้านเรือนก็จะอยู่เล็กๆต่ำๆอย่างนี้นะครับ มีอาชีพเกษตรกรรมส่วนใหญ่ เดี๋ยวเราไปดูสถานที่จริง นู่นนานๆนู่นนะครับ เลี้ยวซ้ายนี้ก็ได้นะครับ ก็จะเป็นลักษณะเป็นวงเวียนวงกลมเพื่อไม่ให้รถติดไม่สวนทาง แต่ว่าโชเฟอร์เราพาผิดนะครับจริงๆต้องเลี้ยวซ้าย <laughs> อันนี้เป็นขาออก ขวามือนู้นนะครับที่เรามองไป กล้องอาจจะไม่ชัด ก็จะมองเห็น เทือกเขาดงคัสสิริ ถึงแล้วนะครับ นี่ที่เราเห็นอาคารข้างหน้านี้แหละ เดี๋ยวรถจอดเราจะพาทุกท่านหลายได้ ขึ้นไป ก็มีคนอินเดีย ก็จะมี เป็นวัดฮินดูในปัจจุบันอ่ะแต่เราลงรถนะครับจะ ถ่ายทำให้เราทั้งหลายได้เห็นสถานที่ว่าข้างในมีอะไรมั่ง ลงรถมาก็จะมีชาวอินเดียมาให้ปล่อยนกครับ นกกระจอกนกกระจอก อาจจะพาเราทั้งหลายได้ขึ้นไปชมข้างในนะครับ รอบนอกก็จะเป็นกำแพงสีขาวๆเป็นวัดฮินดูในปัจจุบันแล้วก็ส่วนหนึ่งเป็น สถานที่สำคัญของชาวพุทธนะครับ เราเรียกว่าสุชาตาเทมเพิล ก็จะมีบันไดขึ้นไป ก็จะมีชาวอินเดีย รอรับทาน ก่อนขึ้นไปก็จะมีที่ฝากรองเท้านะครับทางด้าน ขวามือ เดี๋ยวเราฝากรองเท้าตามธรรมเนียม ตามธรรมเนียมก็คือต้องเสียทิปนะครับ สวัสดีครับ ขวามือก็จะมีที่ให้บูชา เทียนมีขนมมีน้ำ นะครับเป็นของ ชาวอินเดียเจ้าหน้าที่ ที่ดูแลข้างในนะครับ เข้ามา จุดสถานที่แรกเลย นั่นก็คือจุดบริเวณ ต้นไทรที่เราเรียกว่าอัชชปาระนิโคต ซึ่งถ้าเราแปลตามอักษร คำว่าอัชชะ ก็คือแพะปาระก็คือการเลี้ยงการเลี้ยง นิโครทะหรือนิโคตก็คือต้นไทร รวมกันก็คือต้นไทรเป็นที่อยู่ของบุคคลเลี้ยงแพะนะครับ ซึ่งเป็น ต้นไม้ใหญ่ศักดิ์สิทธิ์ ปัจจุบันก็อาจจะไม่ใช่เป็นต้นเดิมนะครับ แต่ตั้งแต่ในสมัยครั้งพุทธกาลแต่ก็ เป็นต้นไม้ที่จุดๆณสถานที่เดิมเหมือนกับต้นพระศรีมหาโพธิ์ แล้วก็มีซากปรักหักพังเจดีย์นะครับเป็นยอดเจดีย์ ที่เราเห็นเนี่ย อันนี้มีอายุเป็นพันปีนะครับ ซึ่งขุดค้นพบแล้วก็ตั้งเอาไว้ ภายหลังมาก็มีการ จำลอง รูปปั้น เหตุการณ์ สำคัญนั่นก็คือ นางสุชาดาได้น้อมถวายข้าวมธุปายาสแก่พระมหาบุตรเจ้าณสถานที่แห่งนี้ ส่วนประวัติจะเป็นยังไง เดี๋ยวเราค่อยติดตาม อี พี ตอนต่อไปนะครับตอนนี้จะพาเราทั้งหลายได้ ชมรอบๆแล้วก็ได้รู้ ถึงสถานที่ภายในว่ามีอะไรบ้าง เข้ามาปุ๊บด้านหน้าเลยเราก็จะพบกับต้นไทรอัชชปาลานิโคตนะครับ แล้วก็มีการจำลอง พระพุทธรูป แล้วก็รอยพระพุทธบาท จำลอง เพื่อให้ ทุกท่านที่เดินทางมาได้กราบบูชาสักการะ ด้านหน้าของ ต้นไทร ก็จะมีแท่น นะครับซึ่งสร้างโดย แรงศรัทธาของชาวพม่าพาเราทั้งหลายได้รู้จักนะครับชมก่อน นี่ก็คือจุดที่ ผู้คนที่เดินทางมาก็จะมากราบมาไหว้มา ปฏิบัติธรรมครับ อีกสถานที่หนึ่ง นี่ก็เป็นการจำลองภาพเหตุการณ์ แม่นางสุชาดา ผู้เป็นหนึ่งในสองสตรีที่ได้รับการยกย่องจากพระพุทธเจ้าว่าถวายทานอันเลิศ นั่นก็คือทาน ก่อนจะตรัสรู้โดยมีนางสุชาดา ได้ถวายอาหารชื่อว่าข้าวมัทุปายาต และก็ ทาน ก่อนการจะปรินิพพานซึ่งมีนายจุนทะกมรบุตร ได้ถวายอาหารชื่อว่าสูกระมัทวะ ก่อนพระพุทธองค์นั้นจะปรินิพพานที่ พรรษาสุดท้ายนะครับ ก่อนที่พระผู้มีพระภาคเจ้าจะปรินิพพานนี้ก็คือ หนึ่งในสถานที่นะครับที่พาเราทั้งหลายได้มารู้จัก ทีนี้ข้างๆนะครับก็จะมี สถานที่สำคัญ ซึ่งก็เป็นการจำลองในยุคภายหลัง ซึ่งเราจะเห็นตอนนี้ชาวอินเดียก็กำลังมาบูชาสักการะ แล้วก็มีการนำซากเจดีย์สถูปนะครับมาตั้ง เพื่อให้กราบบูชาสักการะ แล้วก็ตอนนี้เราจะเห็น ชาวอินเดียแล้วก็ชาวน่าจะเป็นชาวศรีลังกานะครับ กำลังจุดธูปบูชาสักการะ แล้วก็มีการ สร้างเพิ่มเติมเรื่อยๆนะครับ ภายในก็จะมี อีกหนึ่งจุดนะครับเป็น รูปปั้น เหตุการณ์นางสุชาดาได้ถวายข้าวมธุปายาสอันนี้ก็คือ สถานที่แล้วก็บรรยากาศรอบๆนะครับ ภายใน ก็ให้เราอะไรได้รู้จักสถานที่ก่อนนะครับแล้วจากนี้ไป ท่าน จะได้นำประวัตินะครับใน อี พี ที่สอง นั่นก็คือประวัติ ก่อนที่ พระองค์จะตรัสรู้ นะครับแล้วก็ หลังจากตรัสรู้แล้ว ซึ่งพระผู้มีพระภาคเจ้าของเรานั้นได้เสด็จมาสถานที่แห่งนี้เนี่ย ตามประวัตินี่ถึงสามครั้งสามวาระด้วยกันนะครับ ส่วนจะมีวาระไหนมั่ง ค่อยติดตาม อี พี ต่อไป อี พี นี้ก็ ขอจบไว้นะครับ เพียงเท่านี้ก่อน ก็ฝากกดติดตามนะครับแล้วก็ กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ